สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์สุมาสาชื่อเล่นชื่อใบไผ่ครับ อายุ 11 ปีครับ ผมมี เรียนอยู่ที่ โรงเรียนพิพัฒนาครับผมมีเพื่อนร่วมฉากคือไข่มุกครับ สวัสดีค่ะ วันนี้ผมอยาก ให้เพื่อนๆรู้จักการหาร ผมใบไผ่ขอนำเสนอเรื่อง การหารครับ
โอ้ยมึนแฮะมีแต่โจทย์หาร
ไข่มุกทำอะไรอยู่
ทำการบ้านนะสิหารเยอะไปหมดคิดจนมึนแล้วเนี่ยไผ่ทำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วง่ายจะตายไผ่ทำแป๊บเดียวเสร็จไม่ต้องหารเยอะขนาดนั้นเลย
ทำไงอะไผ่
ดูข้อที่เลขโจทย์ตัวตั้งเป็นจำนวนคู่จะหาคำตอบได้เช่น 758 และ 366 หลักของการหารก็คือ 1. กระจายตัวหารให้อยู่ในรูปของการคูณ ตัดทอนตัวหารทีละตัว 3. หาคำตอบสุดท้าย ไผ่จะยกตัวอย่างนะ โจทย์ 84 หาร 14 ทำเป็นเศษส่วน กระจายตัวหารให้อยู่ในรูปของการคูณ ไข่มุกรู้ไหม อะไรคูณกันได้ 14
ก็2 คูณ 7ไง
ใช่ก็จะเป็น 84 ส่วน2คูณ 7 ต่อไป เราก็เอาตัวกระจายไปหารทีละตัว เราจะหารเลข 2 2 หาร 8 ได้ 4 2 หาร 4 ได้ 2 ก็จะเป็น 42 ต่อไปเอา 7 ไปหาร 42 7 อะไรได้ 42
ก็7 6 42ไงขออีกโจทย์ได้ไหมยังไม่แน่ใจเลย
ได้สิดูโจทย์นะ คือ 1260 หาร 42 เราทำเป็นเศษส่วนก่อน ต่อไป ก็กระจายตัวหารให้อยู่ในรูปของการคูณ ไข่มุกช่วยคิดทีว่าอะไรคูณกันได้ 42
แป๊บนะ6 7 42
ถูกต้องก็จะเขียนได้แบบนี้ ต่อไปเราก็ตัดทอนตัวหารโดยเริ่มจากตัวที่ตัดง่ายก่อนคือ6คูณ2ได้12 6ได้1 6คูณ0ได้0เราจะได้210เราจะเอา7มาตัดต่อ7 3 21 7คูณ0ได้0ก็จะได้30
เข้าใจล่ะไผ่ไปเรียนรู้มาจากไหนหรอ
เรียนรู้วิธีคิดเลขง่ายๆเข้าไปเว็บไซต์นี้เลยดีมากขอบคุณสำหรับความรู้นะครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์ ที่ให้ข้อมูลและภาพหากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ